สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำคำสั่งนะครับที่ช่วยในเรื่องของการ plot นะครับให้สะดวกและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ กับคำสั่งที่มีชื่อว่า Publish Plot ครับคำสั่ง Publish Plot นะครับเป็นคำสั่งที่ช่วยทำให้เราสามารถ plot ไฟล์ทีละหลาย ๆ Layout ได้พร้อม ๆ กันนะครับก่อนอื่นเลยเราจะตั้งค่าในส่วนของตัว Layout ก่อนนะครับ แต่ละ Layout นะครับเราจะการในส่วนของตัวกรอบนะครับเทมเพลตต่างๆ เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเนี่ยเราก็ทำการคลิกขวาเลือกไปในส่วนของตัว Page Setup Manager นะครับ ในส่วนนี้เองเราจะทำการเลือก Layout ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของตัว Modify ตั้งค่าทุกอย่างเหมือนการ plot ปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง plot ไซส์กระดาษนะครับ ขอบเขต แล้วก็พวกสเกลต่างๆนะครับ รวมถึงสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัว plot style table นะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ ข้างล่างเนี้ปกติจะมีคำสั่ง plot ธรรมดา แต่เนี้ยจะไม่มีแล้วเป็นปุ่มโอเค ก็ทำการคลิกได้เลย กลับมาในส่วนของตัวหน้าต่างนะครับ เราก็ไปเลือกในส่วนของตัวไอคอนรูปตัว G ทางด้านซ้ายบนนะครับ เลือกคำสั่ง publish ในส่วนของตัวหน้าต่างนี้นะครับ เราก็จะทำการกำหนดว่าเราจะทำการ publish plot ออกไปเป็นไฟล์ประเภทอะไร อันนี้ผมเลือกไว้เป็นตัว PDF นะครับ หลังจากนั้นในส่วนของตัวบริเวณตรงกลางนี้จะเป็นในส่วนของตัวรายการที่เราทำการเลือกเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถคลิกในส่วนของตัว add sheet แล้วก็เลือกไฟล์ตัวอื่นนะครับ เปิดขึ้นมาเพื่อทำการ publish plot พร้อม ๆ กันได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวชีตที่เราเปิดอยู่ที่หน้าจอนะครับ จะโชว์อยู่ในส่วนของตัว list ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องการตัวไหนเราก็สามารถเลือกนะครับ แล้วก็กด remove sheet ตรงนี้ได้เช่นกันนะที่เหลือเราก็จะตามที่เราเซตค่าเอาไว้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวชื่อไฟล์นะครับ มีในส่วนของตัวตำแหน่งในการ plot นะครับ แล้วก็ตัว driver ที่เราใช้นะครับ ขนาดหรือว่าไซส์กระดาษนะครับ ตัวนี้ด้วย ในส่วนของตัว status นะครับ ตอนนี้ทุกๆไฟล์ก็ไม่มี error นะครับ สามารถ plot ได้ปกตินะครับ เราเลือกในส่วนของตัว public option ตรงนี้นะครับ เพื่อกำหนดนะครับตำแหน่งในการ plot นะครับ เราสามารถคลิกเลือกตรงนี้ได้เลย ผมบอกว่าในตำแหน่งในการ plot นะครับ เราก็ทำการ browse นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ ที่เหลือเนี่ยจะมีการตั้งค่าบ้างนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้เรายังไม่ต้องลงรายละเอียดก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะตั้งค่าตามที่เราตั้งค่าตั้งแต่ตอนที่เราไปตั้งในส่วนของตัว Layout อยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการคลิกในส่วนของตัวคำสั่ง publish นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาถามว่าเราต้องการจะ save ด้วยไหมในส่วนของตัว list ถ้า save ก็ตอบ yes นะครับ แต่ถ้าไม่ save ก็สามารถคลิก no ได้เช่นกัน ตัวโปรแกรมก็จะทำการเซฟไฟล์ตัวนี้ครับ ออกไปเป็นในส่วนของตัว PDF นะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ เราก็จะมีการสร้างไฟล์ PDF ขึ้นมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อทำการเปิดดูก็จะเป็นไฟล์ PDF ที่มีทั้งหมด สี่ หน้านะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่หนึ่งนะครับ ทุกๆหน้าก็จะเรียงกันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถทำงานต่อเนื่องได้ สั่งพลอตออกไปในส่วนของตัวเครื่องพลอตปกติก็ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ